สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ อยู่ริมน้ำน่านนะคะ ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่บ้านโฮมริมน่านค่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้ำน่าน อันนี้เป็นเพิ่งครั้งแรกนะคะ ที่มาจังหวัดน่านค่ะ แม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะ ปิงกับวังนี่ได้เห็นแล้ว <laughs> แม่น้ำน่านนี่กำลังมาวันนี้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้เราพักที่โฮมสเตย์นะคะ ที่รีสอร์ทใกล้ๆกับแม่น้ำน่านเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง สะดวกสบายน่ารัก แล้วเขามีจักรยานให้ปั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าจะมีเวลาปั่นไหม เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะกำลังจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ ไปเห็นแม่น้ำน่าน แล้วก็เขามีพายเรือด้วยค่ะ โอ้ เรา โอ้ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ เราจะได้เห็นอันนี้นะคะ แม่น้ำฝึกพายเรือ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เราทำให้เราได้ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้อย่างดีเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพใน รีสอร์ทนะคะ หรือว่าโฮมสเตย์ค่ะ ก็สามารถเก็บภาพตามมุมต่างๆได้นะคะ มีชิงช้าน่ารักน่ารักสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีดี ค่ะ ก็เป็นวันบรรยากาศสบายๆตอนเย็นนะคะเนี่ยค่ะ ที่รีสอร์ทเขาก็มีแบบว่า โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นชิงช้านะคะ สบายมากเลย โอ้โห อยากซื้อไปที่บ้านบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ นั่งแล้วสบายค่ะ จริงๆ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เพื่อนๆนะคะ ที่มาพี่ๆที่มาด้วยกันนะคะ ก็ กำลังไปชมจุดต่างๆของรีสอร์ทนะคะ <laughs> โอ้ยบ้านหลังนี้น่ารักถูกใจมากเลย น่ารักดี
จริงเขาจะมีแบบ ข้างบนนะขึ้นไปได้อีกสวย
เหรอ เออ เดี๋ยวข้างบนขึ้นไปดู จะมีดาดฟ้าอยู่ด้วย
ใช่ อากาศเย็นดี
อากาศเย็น เรานึกว่าเราถึงจะมาถึงค่ำเนาะ มาถึงแบบพอดีพอดีเลยอะ่ะ บ้านปูนเปลือย ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบภายในโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทนะคะ ก็แบบสบายๆนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ อุ๊ย มีมะม่วงด้วยค่ะ ตรงขอบรั้วบ้านก็จะมีปลูกผักอยู่นะคะ นี่เป็นชั้น2ค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ในหมู่บ้านได้นะคะ โดยรอบ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือนี้ก็จะเห็นแม่น้ำน่านนะคะ ค่ะ ก็ดีต่อใจเลยนะคะ ถ้าว่าท่านใดที่มาจังหวัดน่านก็มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นแม่น้ำน่านอันอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ
ที่
ที่ไหนนะคะ
จำไม่ได้
<laughs> เขาแนะนำมา
<laughs>
จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีของอร่อยอร่อยนะคะ ของจังหวัดน่านนะคะก็
อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย มีฝนตกนิดหน่อยเนาะ
เออ
มีฝนตกนิดหน่อยค่ะ แถวนี้ก็จะมีโฮมสเตย์ มีรีสอร์ท
เยอะแยะเลย
เยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครมาน่าน
เพราะว่ามัน ติดริมน้ำ
ติดริมน้ำซึ่งมีเสน่ห์นะคะ มีความสงบ เย็นสบาย
ใช่
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังเป็นหลัง ด้านนี้
ชอบบรรยากาศสงบสงบ
ชอบบรรยากาศเนาะ
อ๋อเขาเรียกว่าครัว
ครัวอะไรคะ
ครัว เมนูปลา
โอ้โห เราจะได้กินปลาแม่น้ำน่านนะคะ
ใช่
ปลาแม่น้ำวังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะ <laughs> เราก็มากินปลาแม่น้ำน่าน <laughs>
อาจจะมีปลา
ตอนนี้เรามาถึงที่ครัวเมนูปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าอาหารเย็นวันนี้เรา จะมีอะไรบ้างนะคะ ต้องแบบ ร้านอาหารหนูนาครัวเมนูปลานะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
เอาที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ดินเนอร์กันที่
นี่บอก
ครัวหนูนานะคะ
นี่บอกเอาล้านน่ะนั่น
ร้านหนูนาครัวเมนูปลา2
บอกเอาล้าน
ริมแม่น้ำน่าน
เอาเต็มตัวหน่อยสวย เอาเต็มตัวนะ อันหนึ่ง สองเอาแล้วนะมันจะเห็นอยู่ด้านคนเดียวนะหนึ่งสอง โอเคเอาละ
ค่ะ อาหารที่ริมแม่น้ำน่านนะคะ ก็มีเมนูที่แบบ อร่อยนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆนะคะ เมนูเด็ดก็คือผัดผักเชียงดาใส่ไข่นะคะ ขายดีมากเลย แล้วก็ปลานะคะ ค่ะ มาอยู่ที่แบบใกล้ๆนี่เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในห้องนะคะ ก็จะมีความเจี๊ยวจ้าวนะคะ พอสมควรเลยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นภายในห้องก็จะมีแบบที่นอนนะคะ ยาวให้นอนกัน แล้วก็มีทีวีมีอะไรบรรยากาศสบายๆค่ะ ตอนเช้าตอนตื่นมานะคะ เราก็แบบ ไปปั่นจักรยานได้นะคะ อากาศดีค่ะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมีอาหารเช้าให้เป็นแบบเป็นข้าวต้มหมูนะคะ ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ อย่างเช่นลำไยนะคะ ค่ะ ก็แบบชิลๆนะคะ ทานง่ายๆ สบายๆ เบาๆ กำลังพอดีเลยนะคะ ไม่อิ่มมากไป ไม่ถึงกับว่าอันนี้นะคะ ก็จัดมาแบบ ให้พอดีพอดีเลยค่ะ ก็มาพักกันนะคะที่จังหวัดน่านค่ะ สวัสดีค่ะ